ทำไมพรีเซนเตอร์มีอายุ ผิวพรรณเอาสำหรับคนมีอายุเหรอโน่นนี่นั่น แรงการซื้อของวัยรุ่นมันก็จะลด ส่วนเป้าหมายคนมีอายุซื้อคนมีอายุเขา มันเกินวัยแล้ว มันเกินวัยแล้วที่จะมาต้องมารักสวยรักงาม ทาแป้งทาหน้าอยู่เป็นประจำ เพราะบางคนเขาก็อยู่กับวัด อยู่กับบ้านอยู่กับเรือน เขาไม่ค่อยแต่ง เขาอยู่แบบสบายๆ ดังนั้นเป้าหมายในการขายคือ ผู้บริโภคที่เป็นวัยรุ่น เขาจึงต้องหารูป หรือพรีเซนเตอร์ที่เป็นวัยรุ่น ที่หน้าตาดี ผิวพรรณ ดี เพื่อจะโฆษณา เข้าใจหรือยัง ไอ้ป๊อบ แม่งโง่นะเนี่ยโง่แล้วเสือกอวดฉลาด โง่แล้วเสือกอวดฉลาด ถ้าไม่นั้นอ่ะถ้าพูดเหมือนมึงนะหนูผีมึงฟังนะถ้าพูดเหมือนมึงแบบโง่ๆแบบสมองหมาปัญญาควายนะ สมมติมีตากับยายคู่หนึ่งเนี่ยมีตากับยายคู่หนึ่งเนี่ย ที่มีตังค์ ที่มีเงิน อยากจะทำธุรกิจ อยากจะมีแบรนด์เอาทำแบรนด์แบรนด์หนึ่งขึ้นมาที่เกี่ยวกับความสวยความงาม แล้วตากับยายจะต้องเอารูปตากับยายเนี่ยลงเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ ฮะ ใช่ไหมล่ะ แล้วจะขายยังไงอ่ะถ้าตากับยายเนี่ย หามีเงินอยากจะทำธุรกิจอยากจะมีแบรนด์ทำความสวยความงามเนี่ย ต้องเอารูปตัวเองลงไปเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ แล้วอย่างนี้อ่ะใครจะซื้ออ่ะ แค่คิดง่ายๆแค่นี้ก็รู้แล้วมึงสมองหมาปัญญาควายโดยแท้ อย่างมึงเนี่ยถ้าไม่แดกขี้ควาย มึงพูดไม่ได้แบบนี้ อย่างมึงเนี่ยมัน โอ้โห เขาเรียกโง่บรมโง่ พูดแบบไม่คิดพูดแบบ โอ้มึงคงคิด